ครัวคุณต๋อย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งแล้วท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย Saturday นะครับ
Saturday เดี๋ยวกินกันขนาดนี้เลยฮะ
ไม่ได้เนี่ยนี่ครัวคุณต๋อย
อ้าว
Saturday นะมันก็ต้องกินกันใช่ไหม
โหเสกนะโหเสกนะทุกอย่างโหเสกนาเจีย
แปลว่า
คืออะไรหอเสก
มาอร่อย
อ๋อ
อร่อยเพราะว่าสุดยอดจริงและสุดยอดที่สุดเลยวันนี้ที่อยากจะบอกนิดหนึ่งเพราะว่าวันนี้ท่านผู้ชมครับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ท่านโทรได้เลยนะฮะถ้าท่านเป็นผู้โชคดีท่านจะได้รับบัตรกำนัลมูลค่า
อร่อยอร่อยดูดิ
หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
โอ้โห
ไปทานอาหารที่แสนจะเลิศรสแสนจะอร่อยที่นี่ที่ภัตตาคารแห่งนี้ซึ่งเป็นภัตตาคารที่เก่าแก่มากๆอยู่ในเมืองไทยมาสี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ
ครับ
ภัตตาคารแห่งนี้ชื่อว่าภัตตาคารเชียงกาลีล่าครับ
ครับ
ภัตตาคารเชียงการีล่านะครับเริ่มเปิดกิจการนะครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองโดยเริ่มเปิดสาขาแรกที่ถนนสีลมศูนย์กลางธุรกิจของเมืองไทยเชียงการีล่านะครับเป็นภัตตาคารจีนเก่าแก่ของเมืองไทยมีชื่อเสียงมายาวนานกว่าสี่สิบปี เชียงการีล่าบริหารงานโดยคุณมานะพชมานวงศ์ประธานกรรมการโดยวิสัยทัศน์นะครับบวกกับความมุ่งมั่นที่จะคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าทำให้ภัตตาคารแห่งนี้เป็นที่ยอมรับและได้รับความนิยมจากชาวไทยเชื้อสายจีนมาโดยตลอด บรรยากาศในร้านตกแต่งเป็นเอกลักษณ์แบบจีนมีทั้งห้องรวมและห้องส่วนตัวที่นี่มีเมนูมากมายครบครันตามสไตล์ภัตตาคารจีน ปัจจุบันมีถึงสี่สาขาได้แก่สาขาเยาวราช สีลมธนิยะและสาขาล่าสุดในศูนย์การค้าธัญญาพาร์คศรีนครินทร์ภัตตาคารเชียงการีล่าเป็นหนึ่งในตำนานของอาหารจีน ถ้าท่านชื่นชอบอาหารจีนต้องไม่พลาดภัตตาคารเชียงการีล่า
นี่เลยนะฮะมันเป็นความเฮเฮของเราเลยนะฮะอันนี้เวลาที่เรามาทานที่ภัตตาคารแห่งนี้มันก็ต้องมีอาหารมากมายหลายอย่างด้วยกัน
โอ้โหเด็ด ครับ
ครับ
มันมีหลายสาขา
อ่า
ครับสี่สาขา
เราก็เลยจะเอามาให้หมดทุกสาขาเลย
โอ้ยแค่สาขาเดียวก็
ฮะ
เดี๋ยววันนี้
พอมั้ง
อ๋อเหมือนกันหมดเลยเหรอ
วันนี้เรามาจากธัญญาพาร์ค
เหมือนกันเหมือนกัน
แต่เหมือนกันหมด
มาจากสาขาศรีนครินทร์
ธัญญาพาร์คครับ
ครับธัญภาค
ศรีนครินทร์ ตอนนี้มันความอร่อยจะอร่อยขนาดไหนอย่างไรนะฮะแล้วมันมีอะไรเด็ดบ้างท่านผู้ชมครับเราไม่มีทางรู้ดีไปกว่าคนซึ่งเขาอยู่กับอาหารอย่างนี้
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านผู้ชมครับขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณวีรศักดิ์เชิดชูสกุลชัยผู้จัดการสาขาธัญภาคจากภัตตาคารเชียงกะลีล่าครับ
สวัสดีครับมาฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับคุณวีรศักดิ์เชิญครับ
อ่า
แม่วันนี้มากันก็เฮฮาสนุกสนานก่อนอื่นผมต้องเอาเอากระดาษนี้ออกก่อน
ครับ อันนี้ออกขออนุญาต
ใช่ครับผ้า
เลยนะเพื่อชวัดทุ่ง
อันนี้ผ้าผ้า
ครับผม
นี่เอาแนปกิน
กันเปื้อน
มาเลยนะฮะผมไม่
ครับ
นี่
ได้เลยนะฮะต้องวางก่อนเลยนะครับภัตตาคารแห่งนี้นี่เก่าแก่มาก
อืม
ครับผม
เปิดมานานแล้ว
ครับ
นะครับอาหารของเราแต่ละที่เนี่ยเหมือนกันหมดไหม
ส่วนมากจะเหมือนกันครับคล้ายๆกันใช่ทุกๆ
ส่วนมากจะเหมือนกันในทุกๆสาขา
ครับ
สาขาครับผม
ในทุกๆสาขาแต่นี่เวลาที่เราไปทานอาหารที่นี่อย่างเนี้ย
ใช่ครับ
เวลาเราไปทานท่านผู้ชมก็จะได้ หนึ่งหมื่น บาทจากเราไปเนี่ยนะ
ครับ
ที่ว่าทานสาขาไหนได้บ้าง
สาขาที่ธัญปาร์คสีลมเยาวราชครับผม
ได้ทุกสาขา
ทุกสาขาเลยครับ
ได้ทุกสาขาเพราะฉะนั้นท่านใกล้ที่ไหนท่านไปที่
โอ้โหเด็ดเลย
ไป
นั่น
ใช่ครับใช่
ที่นั่น
ได้เลยแต่นี่จะเด็ดๆยังไงก็ตามเนี่ยต้องถามคุณวีรศักดิ์ก่อนวีรศักดิ์ครับเวลาเราไปเชียงการีล่าเนี่ยนะ
ครับผม ครับ
พอเราไปถึงปั๊บอย่างแรกที่เราต้องรับประทานกันคืออะไร
ก็คือติ่มซำครับผม
อ้าว
มีไหมเนี่ย
นี่มันไม่มีติ่มซำเลย
มีครับมี
ไม่เป็นไร
มีครับ
นะครับ
ครับอ่าไม่เป็นไรครับ
ฮะ
อ่ะ
ฮะ
นิดเดียวครับ
มามา
ฮะ
ผม
อ้าวโผล่แล้วเออ
โอ้โห นี่ฮะเราต้องเริ่มต้นจาก
โอ้โ
จากติ่มซำ
ติ่มซำก่อน
หนี่ฮะ
ก่อนครับ
อันนี้สำคัญมากนะท่านผู้ชม
ครับมา
อาหารจีนสมัยก่อนที่เข้ามาในเมืองไทยและได้รับความนิยมแพร่หลายมากๆเนี่ยก็คืออาหารติ่มซำนั่นเองและถ้าพูดถึงเจ้าตำนานของติ่มซำ
ครับ
ครับ
หนึ่งในจำนวนเจ้าตำนานของติ่มซำในประเทศไทยก็คือที่เชียงการีล่านี่แหละ
ใช่ครับผม
ฮะ
ผมเล่าให้คุณฟังสมัยก่อนผมทำงานใหม่ๆประมาณสามสิบปีที่แล้ว
ครับผม
ผมเนี่ยนะจะต้องให้คนผมไปในสาขาสีลมของคุณ
ครับ
อืม
นะครับจริงๆไม่ได้พูดเล่นผมไปที่สาขาสีลมแล้วก็ให้คนของผมเนี่ยไปถ่ายรูปมานะฮะเพราะไม่มีตังค์จะกินนะฮะ
อ๋อครับ ครับ
ก็ไปถ่ายโอ้หัวเราะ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 ยอดดูถูก
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
เออ
เรา
โอ้ตาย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 
คุณให้คนรถเนี่ยให้คนที่เพื่อนคุณ
ฮะ เออ
เออไม่ว่างไม่
ไปซื้อมา
อ่าผมไม่
ว่างไม่ว่างงานเยอะ
ว่าง
ว่างงานเยอะก็เลยให้เขาไปซื้อมา
มา
ครับผม
อันนี้เรายืนเลยดีไหมฮะเพราะเราจะได้เห็นกันชัดๆ
ครับ
เด็ดเลย
เรายืนเลย
โอ้
อย่างนี้
ดีกว่านะเรายืนเลยโอ้โห
โหนี่ฮะนี่ฮะ
ขออนุญาตนะคะหนูขออนุญาตนะคะอ่
ท่านผู้ชม อ่า
อ่า
า
ฝากขวาเขาเรียกอย่างนี้ก็เรียกฝากฝัง
ฝาก
นะฮะ
มา
ฝาฝากฝาค่ะฝาก
ฝากฝาไม่ใช่ฝากฝังนะนี่ฮะเดี๋ยวเอาทีละอย่างก่อน
ครับอ่า ครับ
เราไล่กันก่อน
ครับผม
ครับ
นะ
เราเด็ดจริงๆที่ภัตตาคารเชียงการีล่านี่สมมติที่ต่างว่าท่านท่านผู้ชมเขาได้รับบัตรกำนัลของเราไปแล้วหนึ่ง
ครับ
หมื่นหนึ่ง
หมื่นบาท
ครับผม
ติ่มซำเขาต้องกินอะไรบ้างนะอธิบายเนี่ย
อ่า
ติ่มซำก็มีจิบกุ้ง
อืม
ฮะเก๋า
คุณครับทันโทษ
ครับ ฮะ
ขนมจีบกุ้งคุณเนี่ยนะครับเอาดูดูทีละอย่างนะอย่าเพิ่ง
อ่าฮะ อ่าดูตัวอย่างจีบกุ้ง
ได้ครับได้
อย่าเพิ่งหมุน
ไม่หนู
ขนมจีบกุ้งของคุณเนี่ยผมถามนิดนึงครับ
ครับผม
มันเป็นโรคอะไรเหรอครับมันถึงใหญ่ขนาดนี้ครับ
ฮะ
มันบวมเหรอครับ
อีกนิดเดียวเขาจะเท่า
ฮะ
คือ
ซาลาเปาแล้วนะ
อันนี้เป็นพิเศษของสาขาธัญปาร์คครับผม
เออ อ๋อ
ถ้า จะลูกใหญ่
นี่
นะครับ
อืม
ลูกมันใหญ่มากนะครับอันนี้ผมต้องให้
คำเดียวก็เกือบจะอิ่ม
นี่ฮะผมจะต้องอนุญาตนิดนึงก่อนนะครับว่าเป็นไงนะฮะ
อ๋อ
ครับ
ให้
จริงๆแล้วหนูหนูต้องบอกตามตรงนะครับจริงๆแล้วเอ่อหนูเป็นคนแพ้กุ้ง
เออว่า อ๋อเหรอเหรอ
อะไรฮะ
แต่ว่าในเมื่อสาขาไม่เป็นไรฮะ
อ้าว
หนูจะยอมกินนะฮะ
ระวังหล่น
หนูจะยอมกินว่าขนมจีบเหมือนขนมจีบกุ้งเป็นเป็นโรคเท้าช้างหรือเปล่า
จิ้ม
ทำไม ใหญ่มาก
มันใหญ่มากนะฮะเดี๋ยวลองดูนะฮะ
ขนมแล้วคุณให้สามลูกอย่างนี้เดียวนะ
ครับผม
แล้วด้วยใหญ่เบ้อเริ่มเลย
ดูนะฮะหนูขออนุญาตนะครับผม
อันนี้เป็นขนมจีบกุ้ง
ใช่ครับ
นะครับ
โอ้โอ้โอ้
เออ ครับ
อืม
รสชาติทันโทษ
เอาพูดไม่ได้เชิญนะเชิญนะ
คุณอ๋อฮะคุณอ๋อคุณอ๋อคุณอ๋อเชิญนะคุณอ๋อคุณเชิญเลยเชิญเลยฮะ
นะฮะ
เดี๋ยวผมอันนี้ได้ไหม
ขนมจีบกุ้งเดี๋ยวเดี๋ยวที่คุณต้องทีละ
อ่าคุณ
อ๋อ
อย่างฮะ
อ๋อ
อันนี้คือเวลาผมถาม
คุณไหวไหม
ครับ
นิดผมเนี่ยเป็นคนไม่เคยทานติ่มซำแบบรู้เรื่องเรียกว่ารู้เรื่อง
ครับผม ครับ
แรกสุดเนี่ยเขาจะทานอะไรกันก่อนเลยคำแรกหมายอันแรกเลยควรจะ
ฮะ
คำแรกควรจะติดกุ้งกับฮะเก๋าครับผม
นี่
อ๋อ
ท่านผู้ชมเราก็กินไม่รู้ตั้งกี่ทีแล้วติ่มซำแต่เราไม่รู้หรอกวิธีการประเพณีเขาต้องกินจีบกุ้งก่อน
ฮะ
ครับ
ฮะ
แล้วก็ตามด้วยฮะเก๋า
ครับ
ฮะ
โอ้โหในนี้กุ้งเป็นแบบกุ้งเป็นกุ้งอะคุณ
บ้านะ
เอาเลยเอาเลย
ผู้ชม
บ้านะบ้า
เอาเลยฮะเอาเลยฮะ
กุ้งมันจะอยู่ในตัวเนื้อขนมจีบเลยเป็น
นะบ้าบ้าบ้า
อ่ะ
ตัวตัวโค้งๆเลยอะ
แต่ว่าผมใหญ่ขนาดนั้นไม่ไหวอ๋อนี่เลยฮะ
อ่า
เห็นไหมฮะ
นี่เป็นจริงๆ
นี่นี่นี่
เปิดดูกุ้งจะเป็น
ตัวเบลเลอร์
น้ำจิ้มฮะผมบริการน้ำจิ้มอยู่ตรง
ชิ้นๆเลย
เอาบริการน้ำจิ้มนะฮะนี่น้ำจิ้มนะครับ
นี้ฮะอ่ามาฮะนี่
น้ำจิ้มนี่เขาเรียกอะไรฮะเนี่ยเนี่ย
ชิโชครับ
ชิคโช
ชิคโชต้องจิ้มกับชิคโชนะฮะ
ซอสเปรี้ยว ใช่ครับผม
อ่าต่อไปถ้าเกิดหมดจีบกุ้งปั๊บต้องตามด้วยฮะเก๋า
ใช่ครับผม
ฮะเก๋า
นะครับอ่ะ
ดูครับเก่านะขออนุญาตนะคุณผู้ชมผม
อืม อืม
โอ้ยกุ้งแน่นอีกอะมองเข้าไป
อืม
ดูดิ
ก็เห็นอ่ะเชิญ
เนี่ยฮะ เนี่ยเราเห็นกุ้งเบิ่มๆเลยอยู่ข้างในเนี่ย
อร่อยมาก
อืม
โอ้โหแล้วซ่อนอยู่ในตัวฮะเก๋า
อืม
อ่า
ขอโทษนะครับ
ครับผม
ฮะเก๋าของคุณก็
ฮะ
ตัวใหญ่เกินประมาณนะฮะ
ครับ
ครับ
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ฮะ มันเป็นฮะเก๋ายักษ์หรือไงครับ
ไม่ก็
กุ้งตัว
คือใช่
เนื้อกุ้ง
กุ้งเนื้อกุ้งตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ไง
อ๋อ
กุ้ง
แป้ง
อืมเขาไม่ได้เอากุ้งตัวเล็กๆมาสับ
แน่นๆตัวใหญ่ใช่ใช่
แป้งไม่แข็ง
เนาะ
ครับใช่
ด้วยอ่ะ
ฮะ
ฮะ
ฮะเก๋าแป้งแบบไม่แข็งอ่ะคุณผู้ชมครับแป้งมันจะถูกนึ่งมาแล้วก็ไม่ได้หนามากฮะเก๋าบางที่มันจะหนาอันนี้แป้งล่างมันจะนุ่มๆกินปุ๊บกัดปุ๊บกุ้งเป็นชิ้นเบ้อเร่อเลย
อ่า อ่า
อือหือ
เอามาจากจีบกุ้งมาฮะเก๋า
เด็ด
อืม
ผมรอคิวต่อไปต่อไปอะไรครับ
ต่อไปอะไรครับ
อันนี้จิบปูครับผม
ไอ้เหี้
อืมจี
อันนี้
ย
ปูนะฮะ
ปูปูล้วนๆเลยนะครับ
เล็งอยู่ครับเล็งอยู่ปูล้วนๆ
จีปูล้วนๆเลยนะฮะ นี่ล้วนๆเลยนะฮะ
เดี๋ยวนะ คนเรานะ
เออ
แหมแต่
อด
ไม่ยอมกินกุ้งเลย
โบโบราณบอกอดเปรี้ยวไว้กินหวานเนี่ยนะ
อ๋อ
แหมถ้ากินสอง
เพราะฉะนั้น
สำหรับพี่ณวัฒน์คืออดกุ้งไว้กินปู
ลูก
อ่าเพราะฉะนั้นเราเข้าใจแล้วเวลาเราจะไปกินติ่มซำที่ถูกต้องเราต้องเริ่มต้นจากกิน
อืม
จิบกุ้งฮะเก๋า
จีบกุ้งฮะเก๋า
กุ้ง
ครับ
ฮะเก๋า
แล้วก็ไปกินจีบปู
ใช่ครับแล้ว
ใช่ไหมฮะ
อืม
ก็ตามไล่ไปก่อน
ไล่ไปก่อน และและที่เหลือที่เหลือ
ก็
มั่วเลยได้ยัง
ได้ตามได้ตลอดเลยครับอย่างนั้น
ไอ้นี่คุณเขาเรียกไอ้ไอ้นี่เขาเรียกอะไร
อืมอร่อยมาก
กระดูกหมู
ซี่โครงหมูนึ่งเต้าซี่ครับ
ไอ้นี่ผมชอบมากท่านผู้ชม
นะฮะ
ซี่โครง
อ่ะอ่ะ
เป็นซี่โครงหมู
หมูนึ่งเต้าซีอะครับ
อ่ะโยนโยนโยน
เต้าซี่
เต้าซี่
แล้วกันนะโยนแล้วกัน
นี่นี่ซี่โครงหมูนึ่งเต้าซี่ครับ
คุณโก้ครับรับประทานตีนไหมฮะ
ตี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 ไว้ทีหลังได้ไหมฮะ
ตีนไก่ อร่อยมาก
จริงป่ะฮะ
ใช่ครับ
จริงผมเคยทาน
เลยฮะแต่ว่าผมขออนุญาตนี่ก่อนเป็นไงอือหือเลยเดี๋ยวก่อนนะ
ร้านนี้แหละ อือหือ
อือหือ
อืม อืม
อือหือซี่โครงล้วนๆยังอยู่ในปากกับซี่โครง
ไม่ต้องถ่ายกินได้เลย ตีนไก่ที่นี่เขา
อร่อยจริงครับ
นุ่มกลืนได้ทั้งกระดูก
จริงป่ะครับ
อร่อยมากเมื่อกี้กลืนมาหนึ่งตีนแล้วฮะเดี๋ยวจะตีนอีกตีนทำไม
อ๋อ
ใจเย็นคุณอาครับ
อืม
ตอนนี้เราเข้าผมผมถือว่าผมเข้าใจติ่มซำแล้ว
นะ อ่า
อืม
ผมอยากจะข้ามมา main course แล้ว
อืม
เข้าใจเดี๋ยวก่อนก่อนคุณจะไป main course ผมอยากให้คุณไอ้นี่อีกอันหนึ่งที่ผมชอบมาก
ซาลาเปาอ่ะ
ซาลาเปาแรกๆสมัยก่อนเออเออ
โอ้
อืม
เนี่
ใจเย็น
อย่า
เห็นไหมพวกคุณน่ะไม่ได้ฮะหมุนไม่ได้แล้วหมุนหมุนไม่ได้แล้วฮะ
นะไม่ได้อ่ะพออ่ะหมุน
อ่ะเดี๋ยวเรายกครับ
ไม่เป็นไร อ่ะยกมา
นี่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 ซาลาเปา
อ่ะ
อันนี้นะครับ
นี่คือซาลาเปาอะไรครับ
อันนี้ก็เรียกเปาลาวา
เปาลาวา
โอ้โห
แล้วจริงๆ
นี่
เปาละวามาจอดนี่เลยเดี๋ยว
ก็เป็น เปาน้ำ
ครับ
ทำให้ดู
ไหลฮะ
เปาน้ำไหล
ครับผม
อืม
ท่านผู้ชมดูนะครับ
ถ้าบีแล้วมันจะไหลไปทางไหนคอยดู
ไม่มีไม่ถึงขนาดนั้นคุณณวัฒน์ไม่ต้องหนีหรอก
นี่มีนะครับ
ไม่ต้องถึงนี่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 
โอ้โหนี่ไงไหลแล้ว
นี่ นี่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 
โอ้ยตายแล้วเป็นเรื่องเป็นราวมากเลย
โอ้โหท่านตัวที่เหลือไปแล้วกันนะฮะนี่ฮะ
อ่ะคุณเอาไปแค่นี้ก่อน
ครับผม
ผมมาให้ทางนี้ครับ
อ่ะชิมนะ
นี่ครับ
ผมชิมนิดหนึ่ง
เลอะมือนะครับ
โอ้ให้ดูไส้เด็
อืม
คุณผู้ชมดูไส้เด็
อืม
ดูเด็เขาออกมายิ้มให้ผม
ไหลฮะ
ไส้อะไรอะครับไข่ไข่ไข่
อันนี้ไส้ไข่เค็ม
เป็นไข่เค็มครับ
เป็นไข่
ไข่เค็ม
ครับไข่
เค็ม
ใช่ไหม
แต่ว่าเป็นไข่แดง
เค็ม ใช่ครับ
เป็นไข่เค็มไข่แดง
อืมคุณเอ้ย
คือจริงๆนี่มันมีมาตั้งนานแล้วนะท่านผู้ชมแต่ว่ามันเพิ่งมาฮิตในสมัยนี้
ใช่ใช่
นะ
ความจริงมันมีมาตั้งแต่โบราณโบราณละ
ครับอันนี้
แล้วก็เขาบอกวิธีกินเนี่ยท่านต้องดูดีๆว่าเวลาสั่งมาพอตั้งปุ๊บเรียบร้อยเนี่ยต้อง รีบทานนะ
รีบ
ใช่ครับ
ไม่งั้นจากเปาลาวา
จะเป็น
มันจะกลายเป็นเปาหินนะ
เป่าหิน
ใช่ครับ
ฮะเพราะว่ามันร้อนใช่ไหมมันระอุไปเรื่อยๆ
มันร้อน ใช่ใช่
แต่ถ้ามีชื่อจริงๆของเขาถ้ามีชื่อตั้งแต่โบราณโบราณเขาจริงคืออันนี้
ต้องเป็นซาลาเปาไส้ครีมครับ
นี่ครับซาลาเปาไส้ครีมของเขานี่ผมบอกได้คำเดียวว่า
อืม
ตัวแวบ นี่ฮะ
เขาไม่หวงครีมไม่หวงไส้เลย
ครับ นี่ฮะ
สุด
นี่ครับนี่คือสุดๆของเขาครับ
อืม
โอ้โห
ดมนะก่อนแล้วก็
อืม หอมมาก
หอมไหมครับ
อร่อยจริง
หอมหอม
น้องคุณอร่อยจริง กุ้งยักษ์นั่นกุ้งอะไรครับ
อันนี้เป็นกุ้งมังกรเจ็ดสีครับ
โอ
อัน้นี้อันนี้ แล่ละทานเป็น ดิบก็ได้นะครับซาซิมิก็ได้ถ้าไม่ทานดิบก็บางท่านก็เอามา
ครับ
ผ่านน้ำ
ลวกกับซุป
อ๋อ
ขอดิบครับขอดิบครับ
ให้ให้สุกนิดหน่อยครับ
วิธีการทานไปไปยังไงอารมณ์เป็นไงครับ
ก็
ท่านผู้ชมครับกุ้งมัน
ก็นี่น้ำจิ้มก็
ก็
ใหญ่
เหมือน
เคยฮะน้ำจิ้มก็
มากๆเลย
น้ำจิ้มเหมือนญี่ปุ่น
เหมือนกับ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
ทั่วไป
อ่า
ได้ไม่บังกล้องอ่ะผมเถอะมานิดหนึ่ง
วา อาวาวาซาบิทั่วๆ
ท่านผู้ชมเดี๋ยว
ก็วาซาบิ
ไป
ให้ท่านผู้ชมดูนิดหนึ่ง
ทั่วไปครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยเขาจะสไลด์มาบางๆอย่างนี้นะฮะ
นี่ฮะ นี่นี่
ใช่ครับผม
นี่ฮะนี่ฮะเป็นอย่างนี้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนิดก่อนผมจะทำผมช่วยเฉยผมไม่ได้นั่น
อ่า เนี่ยครับ ครับผมครับเข้าใจครับเข้าใจ
นี่ฮะ เนื้อกุ้งมันจะยังสดๆมากๆอย่างนี้เลยนี่นะครับ
ครับ
ดิ้นดุ๊บดุ๊บดุ๊บเลยครับผม
เดี๋ยวก่อนแล้วที่คุณเอาไปนี่คนอื่นกินอะไรครับ
เอาไปทำอะไรเยอะแยะขนาดนั้น
อ๋อมันมีเยอะครับผม
เอาไปเยอะไปหรือเปล่าครับ
ท่านผู้ชมส่วนส่วน
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะบอกให้นะฮะว่า
ผมบอกดีกว่าผมพูดดีกว่าผมพูดดีกว่าไอ้ส่วนที่เขาเอาไปเนี่ยมันเป็นส่วนทางด้านหัวมันจะออกสีแดงส่วนตัวกุ้งเองเนี่ยเนื้อ
อ้าวแล้ว
ใช่ครับ
มันจะเป็นสีขาวนี่ฮะนี่นี่คือเนื้อกุ้งนะครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อเหรอ
ใช่
เนื้อกุ้งครับผมมันจะได้ทั้งสองส่วน
แล้วคุณผู้ชมดูนะฮะนี่นะฮะหนูจะทดสอบให้ดูว่ากินดิบคือจิ้มวาซาบิแล้วมาจิ้มซอส
ครับ
แล้วทำไมของเราไม่มีสีแดงๆแบบเขาฮะของเราสีอย่างนี้หมดเลยฮะ
ไม่ต้องห่วงครับ
ฮะ
กุ้งชนิดนี้กินได้หมดทั้งตัวอร่อยทั้งตัวแต่ที่เขาทำอ่ะ
อืม อ๋อฮะ
ถ้าภาษาทั่วๆไปเรียกว่าเร็วมากครับเร็ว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 มาก เลวจนให้อภัยไม่ได้นะฮะ
เนี่ยดูดิ
คือคนแบบนี้ท่านผู้ชมเชื่อผมนะตายไปนะครับตายไปจะเป็นกั้งครับจะกลายเป็นกั้ง
ไม่ถึงไม่ถึงขนาดนั้น
นะ
ท่านผู้ชม
ผมผมเอางี้ดีกว่าครับเพื่อ
ไม่น่าจะโกรธขนาดนี้
ก็ไม่ไม่ได้โกรธมากครับเอางี้กันแล้วกันนะครับเราก็ไม่ได้โกรธเขาว่า
นะ
ขอแช่งให้กลายเป็น
ขอ
คือแค้นมากครับแค้นมากมันกิน
คุณผู้ชมครับ
ท่านผู้ชม
คือ
หมดคนเดียว
ดู
มัน
เลยครับ
ดูเขาดูเขากิน
มัน มันเป็นพวงคุณผู้ชมแล้วหนู
ดูเขากินนะคอยดูกันนะ
ดูดิดูดิเออ
ดูดูนะฮะดูนะฮะ
มันจะอร่อยโอ้โหเยอะไปเปล่า
แล้วจะโอ้ย
มันเยอะไป
คุณวิทยาศักดิ์ครับการกินขนาดนั้นอันตรายกับร่างกายไหมครับ
อันตรายมากใช่ไหมฮะ
นิดนิดหน่อยครับ
น่าเห็นไหมเห็นไหม อันตรายตรงไหนรู้ไหมฮะคุณวิทยาศักดิ์รู้ไหมฮะ
ครับ
อันตรายตรงจะโดนเพื่อนเตะไงฮะ
เพื่อนเตะ
กินคนเดียวหมดเลยกุ้งกุ้งเนี่ย
ครับผม
ตวงเท่าไหร่สมมติเราไปสั่งเนี่ย
ตัวหนึ่งฮะตัวนี้ก็ประมาณ
อืม
หกพันกว่าบาท
หก
พัน
หกพัน
เอางั้นกินต่อเหลือหางด้วย
ที่อยู่ในปากมันเนี่ยอะไรครับ
เหลือหางก็กินเหลือหางก็กินฮะเอาเอา
และและนี่ผมต้องจิ้มกับอะไรครับคุณวิศักดิ์ครับถ้าจิ้ม
วัดนี่ฮะนี่
ก็วาซาบิครับผม
อ๋อวาซาบิกันนี่นี่อุ้ยแต่แต่โทษนะฮะ
อืมเชิญฮะ
นี่นะฮะนี่จิ้มอย่างนี้นะครับ
อืม
ครับนี่ มาอีกมาอีกจะโดนเลยไปเลย
อืมไม่แล้ว
ไม่ได้ดู
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมผมไม่ได้นั่นนะอันนี้เป็นการแสดงเป็นตลกเฉยนี่ เป็นการแสดง ฮะ
ไม่เจ็บครับคุณผู้ชม
ไม่เจ็บไม่เจ็บเป็นการแสดง
คืออยากจะบอกว่า เมื่อกี้เราสัมผัสช่วงหัวไปแล้วเราจะมาดูช่วงหางครับคุณผู้ชม โอ้ตายแล้วยกมาเป็นชิ้นอย่างนี้ตลอดเลยครับผม
เยอะมาก
นี่ครับ
อ่ะต่อไปดีกว่าครับผมอยาก
ช่วงหางคุณผู้ชม
อืม
นี่นะฮะ
สัมผัสปลาครับปลาเป็นของโปรด
อืม
คือปลานี้นะครับ
อืม
ต้องมาลวกกับซุป
ลวกกับน้ำซุป
อ่าซุป
ปลานี่คือปลาอะไรก่อนอื่น
คือปลาเก๋ามังกรครับ
อืม
ปลาเก๋ามังกร
ปลาน้ำลึกครับผม
ครับ
โอ้ปลาไปไม่ถึงเลยฮะ
ดูนะฮะปลานะฮะเราจะใช้การลวกนะคุณผู้ชม
ครับ
ใส่
ไปไปทาง
อันนี้ครับ
ไปอย่างนี้
ด้านโน้นเลยครับ
ไป
ที่ลวกก็มีครับ
ไปทางไปช่วยหน่อยครับ
อ่ะเป็นยังไงฮะ
แต่ถ้าไฮไลท์เราอยู่ตรงซุปนี้ครับผม
นี่ ครับ
ต้องทานซุปด้วยครับ
ครับ อ๋อธรรมดาลวกเสร็จแล้วก็ทานน้ำซุปด้วย
ใช่น้ำซุปด้วยใช่น้ำซุปนี้ด้วยครับ
น้ำซุปนี้เหรออ๋อเหรอฮะ
ลวกนานไหมอย่าลวกนานใช่ไหม
ไม่ไม่นานครับอันนี้ลวกนานๆก็ไม่ไม่เละครับ
อ๋อเหรอ
คงคงที่ครับแช่ไว้สิบนาทีก็เหมือนเหมือนเดิมครับปลาปลานี้เขา
อ๋อ ความที่ เหรอฮะเขาเรียกปลาเก๋า
ปลาเก๋ามังกร
มังกรนะครับนี่ครับ
น้ำลึกครับผม
เออท่านโทษจิ้มกันใหญ่เลย ฮึบเรียบร้อยไปแล้วนะครับคุณอ้อครับนี่ครับ
อร่อยมาก
ครับมัน
นี่ครับนี่เลยครับผมอนุญาต
ขออนุญาตขอบคุณครับ
ปลานี้เหนียวครับ
ให้นะครับ ปลาเก๋ามังกรแบบนี้อย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
อันนี้เหรอครับ
ครับ
เขาเป็นขีดครับผมลำนี้ก็ประมาณ
อ๋อขายเป็นขีด
สองพัน ครับผม
อ๋อท่านตัวนี้สองพันเหรออ๋อสองพันก็ลวกลวกต่อเลยนะฮะลวกต่อ
นี่ถ้าใครได้หมื่นหนึ่งนี่ก็นี่ตัวหนึ่งนั่นตัวหนึ่งนะฮะที่เหลือก็เป็นพวกนี้ไปติ่มซำ
ครับ
อ๋อ
นะ
ไม่รู้ผมเป็นผมผมเอาอ่ะ
อ่าผมเอานี่นี่นี่
ผมไม่รู้อ่ะเพราะว่าเพราะว่าขอโทษ ผมพูดตรงๆนะพูดตรงๆนะ
ฮะ
ถ้าท่านไม่โทรตอนนี้เบอร์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้
ฮะ
ท่านก็ผิดแล้วล่ะครับเพราะผมผมพูดตรงๆผมขอโทษ
ครับ
ผมใส่หล่นผมใส่หล่นผมใส่หล่นลงไป
ต้องถาม
ผมบอกผมบอกท่านผู้ชมตรงๆเลยดีกว่า
ครับผม
ให้ผมไปสั่งกุ้งนี้กินเองเนี่ยตัวหกพันเนี่ย ผมก็ไม่สั่งอ่ะหรือสั่งปลาอย่างนี้ผมไม่สั่งนี่นี่ผมเนี่ยนะ
อ่า เอาอย่างนี้ดีกว่า พี่ต๋อย
นี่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 หกพันใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ครับ
นี่สองพัน
สองพันแปดพันละ
แปดพันกินติ่มซำสองพันพอป่ะ
อยู่ไหมอยู่อยู่อยู่
อยู่ครับ
work
คนที่ได้ไปหมื่นหนึ่งไงจะได้ทานติ่มซำแล้วก็
ครับ แต่นี้คุณอ้ออย่าเพิ่งไปคุณอ้ออันนี้คือสุดยอดอัน
ครับผม
ครับอันนี้เป็นหอยสังแปะซะครับผม
นี้คือ ท่านผู้ชมเมนูนี้นี่คือหอย
กินยังไงพี่
จิ้ม
สัง
อันนี้
กับกะปิเหรอ
แปะซะ
จิ้มกับกะปิฮ่องกงครับผม
นี่เขามีกะปิฮ่องกงนี่
นะ
ไม่ต้องลวกแล้วเหรอ
นี่
ไม่ต้องลวกครับอันนี้สุกแล้วครับผม
ไม่ต้องไม่ต้องอันนี้นี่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 ท่านผู้ชมอันนี้สุดยอดมันกรุบ
อืม
อือหื อ เห็นไหมเนาะ
อันไหนนะอันไหนนะ
นี่อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้กะปิครับจิ้มซีอิ๊วก็ได้ครับบางท่าน
สุกแล้วสุกแล้ว
อืม
ไม่ชอบก็ซีอิ๊วครับผม
อือหือ
อืม
เป็นไงล่ะคุณณวัฒน์
อร่อยมาก
อืม
บอกเลยว่ารสชาติมันออกมาเป็น จีนแบบฮ่องกง
อืม
ใช่ครับ
ผสมไหหลำ
ใช่ครับผม
อืม
นะเพราะไหหลำมันจะมีกะปินิดนึง
ใช่
ใช่
มันเป็น combination ของจีนสองเผ่าเลยฮะ
ตัวเนื้อหอยมันเด้งดึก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 เลยมันกรอบกรุบกรุบเลยคุณผู้ชมครับคุณโก้ไม่ทานเหรอเนี่ย
เด้ง อืม
นะฮะ
ก่อนเข้ารายการทานมันจะเหลือขึ้นนี่แหละ
อืม
พี่อ้อครับ
นะ
มันหล่นพี่อ้ออย่าไปอะไรยังไงมากไป
อันนี้จานเท่าไหร่
อะไรครับ
อันนี้จานเท่าไหร่
อันนี้ฮะเก้าร้อยห้าสิบครับ
เอ้ยได้
โอ้ยได้
ได้ได้
เห็นไหม
อยู่ได้
ได้
ได้อยู่แต่ผมจริงๆนะโดยส่วนตัว
อยู่
ขอ
อ่ะอ่ะ
หมุนหมุนหน่อยหมุนหมุนหมุนได้ฮะหมุนได้หมุนได้ละหมุนได้ละหมุนได้ละ
ยกเลยหมุนได้ไหมหมุนได้นะพอได้นะพอได้นะพอได้ค่อยๆใจเย็นๆครับใจเย็นๆนะ
คุณณวัฒน์ตรงนี้ตรงนี้ นี่เราเรียกกันว่าใครๆก็รู้จัก
ครับขา
ช่วยช่วยกรุณาปรุงเลยครับเขาเรียกขาห่าน
อ่า
โอ
เป่าฮื้อแต่อยากให้ดูขาห่านที่นี่นิดหนึ่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะดูนะท่านผู้ชมดูขาดิ
้ ดูขนาดนะครับ ดูแผงก็ดิแผงยังสวยอยู่เลย
ท่านผู้ชมดูนะ ห่านถ้าจะไม่สบาย
ทำไมฮะ
ทำไมครับ
ตีนใหญ่มาก
ไม่ฮะ
โอ้โห
อันนี้เป็นเป็นห่านนักเตะครับ
อ๋อ
ครับ
ดูดิดูขาห่านอะไรเนี่ย
นี่
มันเป็นยังไงครับอ่าลองลองลองได้ไหมครับ
ขนาดนี้ ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งไม่ต้องกินเลยด้วย
นะ
นิดนึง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 
อ่ะอันนิดนึงก็ได้อ่านิดนึงนี่ดูดิ
โอ้โหอา ใหญ่จังเลยอ่ะ
เนี่ยเนี่ยดูดิดูเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยดูดิอันอันเบลเลอร์เทอร์เลยนี่คือขาห่านอย่างนี้นะเอา
เนี่ยมาเป็นแผงเลย
นุ่ม
จริงๆเลยอย่างนี้
ครับผม
อย่างเงี้ยถ้วยอย่างนี้เลยเนี่ยเท่าไหร่ทานโทษ
ครับ อันนี้แปดร้อยครับผม
อืมไม่แพง
เฮ้ย พูดไปเล่นพูดจริง
ไม่แพงจริงๆครับผม
แปดร้อยนะขาอย่างนี้เนี่ยนะ
ใช่ครับ
แปด
ได้
และสุด
ร้อย
แล้วนะ
สุดท้ายสุดท้ายเดี๋ยวจะมีอีกอย่างอันนี้ก็ชอบ
อันนี้
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ครับ
อันนี้ปิงทะเลครับผมปิง
อันนี้ปลิงทะเล
ผัดอะไรครับ
ทะเลครับ
จริง
อันนี้เป็นผัดกะเพราแบบจีนครับผม
เห็นไหมล่ะ
ๆเออ
อ่า
แต่เขาผัดแบบจีน
น่า
ครับไม่เผ็ด
อืม
ผัดปลิงเออผัดปลิงทะเลอันนี้ปลิงทะเลนี้ต้องทานเนี่ยเขาบอกร่างกายดีใช่ป่ะ
มากครับ ใช่ครับ
บำรุงร่างกายเขาบอก
อ๋อเหรอ
เขาบอกเพิ่ม
ใช่ใช่
อ๋อ
เพิ่มคอลลาเจน
โอ้โหหน้าเราจะเต่งตึง
อือหือ
ใช่
เออให้คุณทานอร่อยจริง
อืม อร่อยมาก
เขาผัดดีมากคุณผัดอร่อยมากอือ
ครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นปิงทะเล
หือ
เหลือเหลือก็เมนูหนึ่งให้แนะนำแล้วกันนะทานไม่ทันอะไรครับอันนี้
ครั้งแรกเลย
อันนี้เป็นโกยซีหมี่ครับผม
ระวังครับ
เป็นกล้วยซีหมี่
อ่า
โกยซีหมี่อันนี้อาหารเก่าแก่ครับผม
นี่ นี่ นี่ครับที่นี่ของเขาดังมาก
อันนี้อาหารโบราณ
แต่อันนี้แนะนำว่าแกแนะนำว่าพอเข้าพอเสิร์ฟปั๊บต้องรีบทาน
กล้วยกล้วยซีหมี่ของเขานี่อันนี้ ใช่
ใช่ครับ
มันยังมีความกรุบกรอบของโกยซีหมี่แต่ถ้าสักพัก
ใช่ ใช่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 
แต่นั้นพักหนึ่งก็จืดซึมไปแล้วก็จืด
หนึ่งมันอาจจะซึมไปซึม
แต่แต่ผมยอมซึมผมไม่เป็นไรผมผมชอบมากกล้วยซีหมี่
แล้วก็นุ่ม
อือหือ
เป็นยังไงโกยซีหมี่
อือหืออร่อยมาก
อืมอ่ะคุณอยากได้ใช่ไหม
อร่อยมาก
อืม
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวิรศักดิ์จาก สาขาธัญพักษ์
ครับผม
ครับศรีนครินทร์
ภัตตาคารเชียงการีล่า
ครับ
ท่านผู้ชมครับบริษัทที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้เนี่ยท่านโทรมาเลยไม่ว่าสาขาไหนท่านไปได้หมด
ครับ
หนึ่งหมื่น บาททันที
ครับ
ครับ
ครับนี่เป็นความอร่อย สี่สิบ กว่าปีที่เชียงการีล่าเริ่มต้นมาและยังรักษาคุณภาพอยู่จนถึงทุกวันนี้
ครับผม
ถ้าไปเชียงการีล่าถามคำสุดท้าย อะไรที่ไปแล้วไม่กินเนี่ยถือว่าผิด
กุ้งมังกรกับปลาเก๋าครับ
กุ้งมังกรกับปลาเก๋า
กับปลาเก๋า
ผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
ซุปด้วยซุปอันนี้
ซุปด้วย
เฮ้ยเมื่อกี้
ซุปอันนี้อร่อยที่สุด
อร่อยที่สุด
เฮ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้กินสักคำเดียวเลยเออ
ลองลองซดดูครับ
อ่าได้โอ้โหเดี๋ยว เป็นไงครับให้ท่านประธานลอง test อยู่
อร่อยมากครับ
อร่อยมากเสียดายจังเลยนะหมดเวลาเดี๋ยวนอกรายการค่อยรับประทานนะ
อร่อยมากครับ รส รสชาติเสียเวลาเฮ้ยไม่เสียดายเสียดายเวลาหมดยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆท่านผู้ชมขอให้ท่านโชคดีนะฮะถ้าท่านโชคดีก็จะมีความสุขกับอาหารแบบนี้จนกว่าจะพบกันใหม่วันเสาร์หน้าวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
เสียดาย นะ
สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้อร่อยจริงๆครับ ไร่องุ่นซิลเวอร์เลค
ถ้าในเส้นทางทัวร์นี่คือหนึ่งในจุดที่จะต้องแวะ
องุ่นผิวองุ่นหรือเมล็ดองุ่นทำให้เราแก่ช้าได้ด้วย
ฮะ
ฮะ
ไข่เยี่ยวม้ากับเพรากรอบ
โอ้โห
รสชาติในการทำของเขานะ perfect
ข้าวร้อนๆ
อืม
รับรองได้ว่ามีความสุขตั้งแต่ปากยันถึงกระเพาะเลย
อืม
เป็นร้านอาหารไทยอีสานแบบในห้างให้คนกรุงเทพได้ทานกันเป็นเอ็นหมู
เขามีเอ็นมา
โอ้
ด้วย
ด้วย
เอ็นเอ็นเอ็น
ค่ะ
อ่า
อ๋อว้าว
ส้มตำแสนแซ่บ
คุณต้องกินแบบผู้ดี
อืม
ยังไงโอ้ย
ผมแพ้ตับแต่ว่าวันนี้ขออนุญาตชิมขอชิมสักนิดนึงครับผม
ตับอะไรตับเด็กเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีมากกว่า
สวัสดีครับ Hello
ครับ
ครับผม
YouTube
ฮะ
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อักอักนี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมานอนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน